สวัสดีครับ วันนี้ The Bravo Hub จะมาแนะนำระบบวิ่ง ระบบดีๆ ที่ช่วยให้การสมัครวิ่งเป็นขั้นตอนที่ง่ายสำหรับผู้จัดงาน โดยเรามารู้จักระบบสมัคร The Bravo กันครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเมนู Dashboard และเมนู Booking นะครับผม ในเมนู Dashboard อยู่ในแถบเมนูด้านซ้าย เป็นเมนูที่จะแสดงข้อมูลโดยรวมของผู้จัดงาน เช่นจำนวนอีเวนต์ทั้งหมด คือตรงนี้จำนวนนักวิ่ง ธุรกรรมการเงิน เครดิตที่เหลือ และจะแสดงกราฟ Top Event Booking ส่วนในเมนู Booking จะเป็นเมนูที่แสดงผลของงานอีเวนต์ทุกกิจกรรมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ ช่วงอายุของผู้สมัครนี่ ข้อมูลการเงิน เพศของผู้สมัคร Top 10 จังหวัดของผู้สมัครจำนวนผู้สมัครของแต่ละประเภท และทาง The Bravo ได้มีการสร้างระบบค้นหาข้อมูลเพียงคลิกเลือกรายละเอียดต่างๆ ข้อมูลที่สมัครได้สามารถ search ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Bib Number ชื่อสกุล เบอร์โทร อีเมล เพศจำนวนเงิน ประเภทการรับสมัคร วิธีรับสินค้า สถานะการรับ bib ประเภทเสื้อ ไซส์เสื้อ กรุ๊ปเลือด โรคประจำตัว ประกัน วันที่สมัครครับผม โดยระบบ Dashboard Booking ก็จะมีเท่านี้ครับผม หากทางผู้จัดมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นได้เลยนะครับ